กระท้อนนะคะ กับมะเฟืองค่ะ ซึ่งไม่ได้กินนานมาก ก็ ลูกละ300กว่าบาท สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่เอาบอโอนกรุ๊ปคะเนีย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวละออ Eat in Norway วันนี้นะคะ ดาวได้ผลไม้ไทยมาค่ะ ก็คือกระท้อนนะคะ กับมะเฟืองค่ะ ซึ่งไม่ได้กินนานมาก ก็ คิดถึงผลไม้ไทยเนาะ ราคากระท้อนนะคะ 1 ลูกนะคะทุกคน อยู่ที่95 โครนนะคะ 95 โครนนะคะ ถ้าคูณเป็นเงินไทยนะคะ ตอนนี้เงินนะคะ ค่าเงินอยู่ที่ 3.6 เนาะ ก็ ลูกละ 300 กว่าบาท <laughs> ส่วนอันนี้นะคะ มะเฟือง Star Fruit นะคะ อยู่ที่ 42.9 อ่ะ ตีไป 43 ถ้าคูณ 3.6 ก็ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดไม่ออก เดี๋ยวดาวจะขึ้นให้ดูนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำน้ำพริกจิ้มกัน ค่ะ นี่ค่ะ ดาวไปหั่นมาแล้ว Star Fruit กับกระท้อน จ้า วันนี้ทำพริกเกลือแบบว่าน้ำตาล รสดี เกลือ แล้วก็พริกผงนะคะ ไม่ได้เผ็ดมาก นี่จ้า Star Fruit ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ได้อยู่ หวานอยู่นะทุกคน หวานหวานหวาน มาชิมกระท้อนกันว่าจะเปรี้ยวเปล่า กระท้อน เปรี้ยวอยู่ นานๆได้กินที อร่อยมาก อุ๊ย กินเม็ดค่ะทุกคน อร่อยมาก เดี๋ยวดาวอัดคลิปนี้เสร็จดาวก็จะไปทำงานนะคะ ร้านพี่คนไทยชื่อว่าร้านมุนีไทยมาร์ท เดี๋ยวขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บาย สวัสดีค่ะ